สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้อง มื้อคืนนี่ฝนตกแฮง บ่าวลอนไปหาส่องกบมาครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนจับเด้อครับพี่น้อง ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกย่านโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ โอ้ ใหญ่ครับยังใหญ่เลยนะ กบแม่ไข่ครับ โอ้ได้หลายเยอะเลยพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวใหญ่พุ่น อืด ไข่กบเต้น มานี่จะจับให้เบิ่งครับบัดนี้ โอ้ตัวใหญ่ๆ อืม เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กำสองตัวกำเอวบ่หุ่ม อ่าตัวใหญ่คักมือนี่ มาเบิ่งกบ กบโคราชออกแล้วเด้อพี่น้องมือนี่กบโคราชออก อึ่งบ่ออกออกแต่กบโคราช อ่าได้จับกบโคราชอู้เบิ่งหลังพี่น้องเลย กำเต็มมือเลยพี่น้อง สี่ตัวในโลกว่าเลยพี่น้องเลย โอ้สะใจเลยครับ มีแต่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ออกไข่แล้วก็มี โอ้ ใหญ่คักครับพี่น้อง สี่ตัว เอ้ย จับเมื่อคืนนี่ จนตีสามพี่น้อง จะอยู่มาจนตีสาม เดี๋ยวอีกน้อยเดียวก็บ่แจ้งพี่น้องเมีย ย่างหลายลาขาเลยพี่น้องเลย โอ้ ไปได้จังหวะกบกอดคู่พี่น้องเอ้ยสนุกจับ ได้หลายครับเพิ่นไปเพิ่นก็หาหลาย ได้กันทุกคนครับ โอ้ เนี่ย เว้ย อีดปีดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกป่าบ่ได้ว่านพี่น้อง หากบแทนครับ ปีนึงได้จับเท่านึงแล้วครับกบ ไม่ได้หากบแทนครับ ฝนตกไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เดี๋ยวฝนเสาตกก็ได้ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คักๆมือนี่ อืด สอนบ่พี่น้องสอนบ่ สอนกบบ่ครับ บ่แม่นกบเลี้ยงเลยครับกบธรรมชาติเลยครับ กบธรรมชาติล้วนๆครับผม ตัวใหญ่ๆ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ออกไปไสมาไสเลยครับ ตกอีกแล้วฝน ออกจากบ้านนอนมาก็ตกโลดฝน โอ้ยตกดีขนาดครับ มืดตึ๊บมืดตื้อมาอีกแล้ว อือลือมาอีกแล้ว ผู้ใดชอบช่องบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บ่าวลอนนะครับกดติดตามกันเข้ามาหลายๆครับผม เลี้ยงหาอยู่หากินนี่ เสื้อบ่าวลอนได้ บ่าวลอนมักหาอยู่หากินครับพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้กันพามาเบิ่งกบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวลอนสิ ไปหาอยู่หากินน้ำคลองธรรมชาติที่เก่าพี่น้อง ในช่วงนี้หากบก่อน เดี๋ยว ให้ฝนเจ้าตกก่อนไหม ได้ปลูกมันปลูกหยังแล้วเดี๋ยวบ่าวลอนสิไปเฮ็ดคลิป ในคลองธรรมชาติให้เบิ่งกับหมายธรรมชาติอีกคือเก่าพี่น้อง ฝนก็ตกแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝนตกครับผมสวัสดีครับ